สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครู.A ค่ะ ขอต้อนรับการทำนายดวงของชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกรนะคะ ทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ การวางไพ่ในวันนี้เป็นการวางไพ่แบบจักรราศี จับไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ ให้กับชาวมังกร ดวงชะตาทำนายสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีหน้าเดือนแรกนะคะ ต้นปีคุณจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไพ่ทาโร่ในมือของอาจารย์ในตอนนี้กำลังจะทำนายให้กับชาวมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ และลัคนามังกรนะคะ ได้จากการผูกดวงค่ะ เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไปผูกดวง ได้แปะลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description นะคะ รายละเอียดใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวมังกร ลัคนามังกรจับไพ่ ขอไพ่ทาโร่ได้ทำนายดวงชะตาของชาวมังกรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Page of Pentacles Four of Wands Nine Nine of Swords Six of Pentacles Lovers Three of Cups King of Pentacles Eight of Cups King of Swords King of Cups Nine of Pentacles Three of Swords หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ ครบแล้วนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ลัคนาตัวตนของเจ้าชะตา ราศีมังกรได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเงิน การเงินคล่องมือนะคะ ขยันขันแข็งในการทำมาหาเงิน เงินทองคล่องตัวนะคะ ทำมาค้าขึ้น ทำงานก็ได้เงินนะคะ เป็นลูกน้องลูกจ้างก็จะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น มีงานให้ทำนะคะ ทำธุรกิจเล็กๆ ถือว่าคล่องตัวนะคะ สามารถที่จะบริหารจัดการนะคะ ค้าขายทำมาค้าขึ้นค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ การเงินดี การเงินคล่องตัว ขยันขันแข็งนะคะ มีงานทำ มีเงินใช้ค่ะ ต่อไปนะคะ กระดุมพระนะคะ การเงิน การเงินถือได้ว่า คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานส่งผลให้การเงินของคุณมันมั่นคงนะคะ มันยั่งยืน ดังนั้นถือได้ว่าในช่วงนี้ตัวตนขยันขันแข็งได้เงินได้ทองแล้วนะคะ การงานที่ประสบความสำเร็จก็จะช่วยทำให้เงินมีมีมาง่ายขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อรายได้ของเงินเดือนนะคะ ที่เป็นงานประจำที่ทำมานานแล้ว เงินจะมาจากรายได้ของงานประจำนะคะ ที่มั่นคงส่วนสำหรับเงินจากธุรกิจนะคะ ธุรกิจที่ทำมายาวนาน ธุรกิจที่ถือได้ว่ามั่นคงอยู่ตัวแล้วนะคะ ทำมาเป็นปี สอง ปีหรือหลายปีแล้วนะคะ ถือได้ว่าการเงินจะคล่องนะคะ แต่สำหรับธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่ การเงินอาจจะยังติดขัดขลุกขลักนะคะ ไม่เข้ากับการทำนายนี้ ต้องเป็นการเงินที่มาจากการงานที่มั่นคงทำมานานแล้วนะคะ เงินจะดีนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โบนัส ได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจนั้นจะต้องเป็นธุรกิจที่ทำมานานพอสมควรนะคะ ปี สอง ปีหรือหลายปี ธุรกิจนั้นจะนำเงินทองเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีลูกค้ามากขึ้นนะคะ ขายของได้ดีขึ้น ทำให้ผลกำไรเพิ่มมากขึ้นค่ะส่วนใครที่ทำงานรับจ้างนะคะ ถ้าคุณทำมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่ามีงานเข้ามาเยอะ ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ สหัชชะเพื่อน เพื่อนฝูงได้ไพ่เก้าดาบ เพื่อนจะนำความทุกข์มาให้นะคะ เพื่อนอาจจะมาเบียดเบียนนะคะ เอาเรื่องไม่สบายใจ เอาเรื่องที่มันเป็นแบบว่า toxic นะคะ เป็นเรื่องลบๆมาเล่าให้คุณฟัง ทำให้คุณรับพลังงานลบไปด้วย ทำให้คุณเครียดปวดหัวไม่สบายใจ หรือจะเดือดร้อนเพราะเพื่อน เพื่อนอาจจะมายืมเงิน หรือว่ายืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืน เพื่อนอาจจะนำเรื่องเสื่อมเสียเรื่องไม่ดีมาให้ ทำให้ต้องเป็นทุกข์กายสบายใจ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ห่างๆเพื่อนก็ดีนะคะ จะได้ไม่ต้องทุกข์กายทุกข์ใจเพราะเพื่อนค่ะ พันธุนะคะ ญาติ ญาติได้ไพ่หกเหรียญ จะมีเกณฑ์การช่วยเหลือกันนะ ญาติอาจจะมายืมเงิน หรือมาขอพึ่งพาอาศัย ขอความช่วยเหลือ หรือตัวเราเองพึ่งพาญาติได้นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหมู่เครือญาตินะคะ เราให้เขาวันนี้เขาให้เราในวันหน้าพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ญาติพึ่งพาอาศัยกันได้ดีค่ะ ปุตตะนะคะ บุตรบริวารได้ไพ่ Lover ก็ดีค่ะนะคะ รักกันดีพ่อแม่ลูกนะคะ รักกันดีลูก เอ่อ อาจจะมาแสดงความรักแสดงความเคารพช่วงปีใหม่ อาจจะนำเงินมาให้นะคะ อาจจะนำของขวัญของฝากนะ มาเยี่ยมมาเยือน มาแสดงความรัก มาแสดงความกตัญญู ถือได้ว่ามีความสุขกับบุตรหลานบริวารค่ะ อริอุปสรรค อุปสรรคได้ไพ่สามถ้วย ระวังจะเกิดรักสามเศร้านะคะ ระวังว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วเกิดเรื่องเอ่อไม่ดีเกิดขึ้นมา มันเป็นอุปสรรค มันเป็นปัญหานะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกันนะคะ กับเพื่อนฝูงคนรักคนสนิทกันนะคะ หรือวงเครือญาติที่สนิทสนิทกันเป็นอุปสรรค ดังนั้นความใกล้ชิดนะคะ อะไรที่ใกล้ชิดเนี่ยจะทำให้มีอุปสรรคนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้อาจจะเอ่อ เว้นระยะห่างนะคะ social distancing เว้นระยะห่าง จะได้ไม่เกิดอุปสรรค จะได้ไม่เกิดปัญหานะคะ ดังนั้นบางทีหลีกเลี่ยงเนาะ การแบบเฉลิมฉลอง การเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะนำอุปสรรคนำปัญหานำความขัดแย้งนะคะ นำการนอกใจมาสู่ตัวเราก็ได้นะคะ มีอุปสรรคกับเพื่อนฝูงกับคนใกล้ตัวกับคนใกล้ชิดหรือคนรักค่ะ ปัตตนิคู่ครอง คู่ครองได้ไพ่ King of Pentacles เนี่ยบางคนอาจจะได้แฟนสายเปย์นะคะ ซื้อของมาให้นะคะ ให้เงินให้ทอง ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู บอกแฟนว่าอยากทำธุรกิจ ปีใหม่เนี้ยอยากทำธุรกิจ แฟนก็ให้ตังมาทำธุรกิจนะอันนี้ถือได้ว่าได้คู่รวย ได้คู่อุปถัมภ์ได้คู่คอย support ทางด้านการเงินการทองนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย มรณะสุขภาพ สุขภาพได้ไพ่ Eight of Cups แสดงว่าร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มีความสุขนะคะ ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มาเบียดเบียนนะคะ ถือว่าโชคดีนะนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐดวงของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในเดือนมกราคม สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ร่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดีนะคะ แฮปปี้ ถือได้ว่าเป็นโชคนะคะของชาวมังกรค่ะ สุภะความสำเร็จนะคะ ความสุขได้ไพ่ King of Swords กว่าจะสำเร็จได้ กว่าจะพบความสุขได้ ก็คงจะต้องผ่านมรสุมมากมาย ผ่านความอดทนอดกลั้นนะคะ ฝ่าฟันต่างๆมามากมายนะคะ ผ่านสนามรบมา ดังนั้นถือได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จมาจากความอดทน ความสามารถ ความฉลาด และความแกร่งกล้าของตัวคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะผ่านเรื่องของ ความร้ายๆนะคะ เรื่องของความรักที่มันติดขัด ความรักที่มันเป็นรักซ้อน ความรักที่มันเป็นปัญหานะคะ อาจจะหย่าร้างมาเป็นอิสระ แล้วตอนนี้ก็ถือได้ว่าคุณ คุณ เอ่อ หลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ บ่วงแห่งความรักที่เป็นทุกข์ คุณหลุดพ้นมาแล้ว คุณอาจจะเป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วมันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่จะมีชีวิตครอบครัวที่เต็มไปด้วยของความทุกข์นะคะ กรรมะการงาน การงานได้ไพ่ King of Cup นะคะ การงานจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเป็นกัลยาณมิตรช่วยเหลือมีมิตร ที่ดีนะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันช่วยการช่วยงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดังนั้นในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย คุณจะดีขึ้นนะคะ จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีพันธมิตร มีกัลยาณมิตรที่ดีที่จะช่วยให้คำปรึกษาแนะนำส่งเสริมกันในเรื่องของการงาน การงานราบรื่น การงานมีคนช่วยเหลือค่ะ ลาภะลาภผลนะคะ ได้ไพ่ Knight of Pentacles ก็คือโชคที่มาจาก การงานมาจากธุรกิจนะคะ ก็ถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเข้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่จากการเสี่ยงหรือโชคจากลาภลอย แต่จะเป็นโชคจากการที่คุณขยันขันแข็งทำมาหากิน แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทำมาค้าขึ้นนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ใครรับจ้างก็จะมีงานเข้ามาให้ทำได้มีเงินใช้มากขึ้น ใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างนะคะ เป็นพนักงานก็ถือได้ว่ามีโอกาสที่จะได้รับโบนัสได้ค่าเงินล่วงเวลาหรือว่าเงินพิเศษเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจก็ถือได้ว่าธุรกิจของคุณจะนำเอาเงินทองมาให้คุณเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ วินาศความเสียหาย ความเสียหายเกิดขึ้นกับจิตใจ คือความทุกข์ คือความเสียใจ คือความเศร้า คือรักสามเศร้านะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะเกิดความทุกข์ใจเกิดขึ้นมานะคะ ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสำรับถามไพ่ว่าไพ่ต้องการอยากบอกอยากแนะนำหรือเตือนอะไรให้กับชาวมังกร ลัคนาราศีมังกรบ้าง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่บอกว่านะคะ ในเรื่องของความรักน่ะนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความรักของชาวมังกรและลัคนามังกรน่ะ มันได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ หมายถึงว่าความรักที่ผ่านมาถ้ามันไม่ดียังไงเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็ดีขึ้น มันมีโอกาสที่จะ fix relationship หรือ หรือซ่อมแซมความสัมพันธ์ได้นะคะ เพียงแต่ว่า คุณต้องทำใจหน่อยนะคะ บางทีความรักน่ะคนเรามันอยู่คู่กันน่ะ บางคนก็เป็นคู่เวรคู่กรรมกัน บางคนก็เป็นคู่บุญ บางเป็นบางคนก็เป็นคู่เอ่อเขาเรียกว่าคู่กัลยาณมิตรนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าถ้าดวงความรักของเรานะคะ มันมีอุปสรรคมันมีปัญหา คุณอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากนักนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วจากนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ ดวงชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนไป มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมา เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เข้าเอ่อทำ มาเคียงคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะคะ ถ้าในกรณีที่ใครที่ผิดหวังนะคะ เศร้าโศกเสียใจอันเนื่องมาจากความรักหรือคนรักทำให้คุณผิดหวังนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ มาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็กลับมาคืนดีกันได้นะคะ ต่อไปค่ะ King of Wands Four of Pentacles แล้วก็ Eight of Cups เงินที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ กาจะกาจากการทำงานนั้นนะคะ ควรจะมีการนำมาสะสมนำมาเก็บนะคะ เก็บหอมรอมริบมัธยัสถ์ประหยัดนะคะ แล้วอนาคตของคุณจะมั่นคงมีความสุขนะคะไพ่เตือนมาว่าเงินนะหามาได้อะอย่าเอาไปจ่ายจนหมดนะคะ ควรที่จะมีการเก็บเงินเอามาลงทุนต่อยอดหรือว่ามีการวางแผนการใช้เงินอย่างรัดกุมนะคะ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อน ถ้าคุณถ้าคุณบริหารงานเก่ง คุณก็ต้องบริหารเงินเก่งด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะแฮปปี้มีความสุขไม่เดือดร้อนนะคะ ต่อไปค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงินจากเศรษฐีจากผู้มีอันจะกินนะคะ จากผู้มีอำนาจวาสนามีฐานะดีนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสคุณเองนั่นแหละเป็นเศรษฐีนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าการเงินที่มากขึ้นจะส่งผลให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนา บางทีบางคนนะคะ เงินที่ได้มาเยอะแยะมากมาย หรือว่าได้ครอบครองเงินจำนวนมากเนี่ย คุณอาจจะไปซื้อสิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะซื้อจิวเวลรี่ซื้อบ้านนะคะ ซื้อความสุขต่างๆนานานะคะ ซื้ออะไรที่คุณปรารถนาเนี่ย ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง อันเนื่องมาจากทรัพย์สินเงินทองที่คุณมีนะคะ หรืออาจจะมาจากคนอื่นก็ได้นะ คุณอาจจะขอแฟนนะคะ ขอรถขอบ้านนะคะ ขอจิวเวลรี่ เครื่องเพชรทอง กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ คุณอาจจะขอจากแฟนคุณก็ได้ ซึ่งแฟนคุณจะต้องเป็นคนร่ำรวยด้วย แต่ถ้าแฟนเราหาเช้ากินค่ำเนี่ย บางทีเราอาจจะแบบว่ายังทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณราศี มังกรบางคนที่ที่เป็นคนรวยนะคะ หรือเป็นคนที่มีเงินหาเงินเก่งนะคะ การเงินไม่ได้ แค่หาเช้ากินค่ำนะคะ การเงินมีพอเหลือนะคะ คุณจะได้ ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีแฟนรวยอ่าอันนี้คุณสามารถขอได้นะในช่วงมกราเนี่ยถือได้ว่าเป็นเทศกาลปีใหม่เนาะเราอาจจะขอสิ่งที่เราปรารถนาได้ อาจจะขอเครื่องประดับ อาจจะขอเพชรทอง อาจจะขอกระเป๋าแบรนด์เนม อาจจะขอบ้านขอรถหรืออะไรก็ได้ที่คุณปรารถนา มีเกณฑ์ว่าจะได้นะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะนะคะ แต่สิ่งที่คุณขอนั้นนะคะ บางทีมันอาจจะมีมากจนเกินไปนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งอย่าขอเยอะเกินไป อาจจะตัดสินใจเลือกเพียงแค่อย่างเดียวนะคะ อย่าขอเยอะ เพราะถ้าขอเยอะอาจจะไม่ได้นะคะ ดังนั้นถือได้ว่ามีเกณฑ์จะได้ของที่ตัวเองปรารถนา แต่ต้องตัดสินใจเลือกเอาค่ะ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็จะได้ค่ะนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นการทำนาย ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ก็หวังว่าการทำนายพลังบวกนี้นะคะ จะช่วยเป็นไกด์ไลน์นะคะ เป็นแนวทางให้กับชาวมังกรได้พอสมควรนะคะ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Channel นาย Tarot พยากรณ์ by ครูเอค่ะ แล้วดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ติดตาม Subscriber ของ Channel นาย Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ ที่ติดตามกันมาอยู่ตลอดตอนนี้ก็ แปดหมื่น กว่า Subscribe แล้วนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ให้กับครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่เป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อน ฝากติดตามชมในคลิปหน้าด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้มารับพลังงานบวกจากการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ให้กับคุณอีกในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอให้คุณทุกคนโชคดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ